เวลาสู้กับเนเมซิสใช้กระสุนน้ำแข็ง ถ้าจำไม่ผิดจะดี นี่ ผมขอผสม ชิบหาย เก็บของก่อนกันแล้วกัน ตอนนี้ผมยังจะผสมกระสุนเอ็นแฮนนะ ขอทำแบบที่ผมอยากทำมาแล้วกัน โอเค คัตซีน เดี๋ยวไปปิกมาเก็บ เออ กูจะแดกหัวมึง อร่อยนะ กินไหม ไม่น่ารอด มาตามเจ๊มาตามซิมมาลูก ตามมาซิม ตามมาซิมสิ ยังไงซะผมก็ต้องกลับมาอยู่ดี มาเก็บ ไม่ได้ใคร ไม่ได้กินกูหรอกมึงอะ ไม่ได้กินกูหรอกอีเจ๊ กูรู้ จับสแกกู โอ้ย เราเล่นมานานเหมือนกันแล้วนะเนี่ย ลุยต่อ เล่นไปเรื่อยๆ ไม่ได้ปวดหลังเหมือนตอน อาร์ อี สอง ไม่ต้องห่วง แต่เนื้อเรื่องมันยาวกว่านะ ไม่ได้เนื้อเรื่องยาวหรอก มันหาของยาวกว่าภาคสองมั้ง ถ้าผมมาตายไปนี่ผมก็น่าจะจะจะผ่านช่วงนี้ไปแล้วแหละ เก็บยาไว้ใส่ลิ้นชัก เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้กระปุกกระปุกปั่นปั่นกระสุนอยู่ไหนเออ คุณสามารถทำกระสุน Enhance ได้เยี่ยม เก็บไว้ก่อน กระสุน Enhance กับกระสุนลูกซอง เก็บไว้ก่อนนะ อ่า แล้วก็เก็บอีนี่ไว้ก่อนด้วย แล้วก็เอายามากิน ผมจะอับเดินทาง โอ้ บปอหรอ โอ้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อืม ยังบ่เป็นยังบ่เป็นยัง เราจะกลับไปเอาไอ้นั่น แล้วเราก็จะกลับออกมา กระสุน Enhance ถ้าจำไม่ผิด กี่กระปุกก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ประมาณเจ็ดมั้ง ผมก็จำบ่แม่นนะ เจ็ดก็ ไม่รู้อะจำไม่ได้ จนเต้ามันได้สาวอ่ะ เออ สิบห้า สิบห้า เจ็ด เจ็ด สิบห้า สิบห้า สิบเจ็ด สิบเจ็ด สาว ขอเข้ากลับไปเก็บก่อน ไม่เป็นไร เปลืองกระสุนนิดหน่อยไม่มีปัญหาหรอก ติดบั๊กติดบั๊ก ผมเก็บทุกอย่างที่คือกูค้นหันได้อะ บ่ได้แบบโชว์ โชว์เก่งอะ <laughs> หาได้ทุกอย่างอะ อืม ต้องหาทุกอย่างแหละ เดี๋ยวก็ต้องได้กลับมาใจบาเลต้าละ ใจอันนี้คือเสียงเขากันแล้วกันแต่มีตั้งสี่สิบกว่านัดเนี่ย อันนี้มันยิงเร็วกว่าไงแต่มาใส่กระสุนกระสุนเอ็นแฮนไปได้ กระสุนหัวแดง ปล่อยมัน ปล่อยมันอยู่ฮั่น โอเคไปต่อ ตกใจก็ต่อเก่าแต่ลืมเก็บเพชรนี่แหละไอ้ปัญหาจี้จ่ายเจยนะ โอเคเราจะเดินทางไปหาคุณลุงคนนั้นก่อนเนาะ ไหนๆกันไหนๆแล้วไง เนี่ยถ้าเราเซตปุ๊บเนเมซิสก็จะเอามาดิเออแล้วก็มาตูบน้ำระเบิดเออ เอาลูกซองไปเลยดีกว่า โอเคใส่ลูกเรียบร้อยลุย เดี๋ยวเดี๋ยวไปตะเพก่อน เราจะไปแอลหาลุงกันก่อน ไปเอายา ฉียาอะไรเอาเดี๋ยวอย่างก็ ผงผงพิเศษผงพิเศษ กาเรือแคนู หล่นพายไปเลย กำปิกไปว่ากันนำกำ อ๋อ มันต้องเนี่ยเจ้านี่ โอเค โอเค ไอ้เชี่ยแม่ง กูเกลียด เกลียดอีนก เกลียดอีนก โอ้ย อีลิ้นจี อ๋อ มันเนี่ยอีมันจะผสมได้ทีละหก โอเค โอเค เก็ต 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 โอโซเก็ต อ้าว อร่อยเลยสิ ไอสัตว์ เสียดายกระสุนลูกซอง อันผมจะแยกกระสุนลูกซองก่อนแล้วกัน อ้าว ลุงสวัสดี อร่อยไหม อร่อยก็กินกันต่อไปนะ ฉันจะไม่ยุ่งอะไรกับแก หรือว่าเราจะทำกระสุนไอ้นี่ก่อนดี กระสุนน้ำแข็งไว้ยิงเนก่อนดี เอาเนี่ยกระสุนน้ำแข็งยิงเนเมซิสก่อนกันแล้วกัน สองจิตสองใจเนี่ยก่อนก็แล้วกัน ไอ้สูตรเนี่ยผมเคยหู้เลยหลังจากที่ผมไปดูพีเบมานะ ว่าไงล่ะลุง อร่อยไหม กูบอกมึงแล้วให้ไปกับกู แต่ก็ไม่น่ารอดหรอก โอ้เชี่ยแม่ง อื้อหือ โอ้โห โดนไส้สเต็มรัก แดงเจอเลย โอ้โห แต่ขึ้นคันไดนี่เลี้ยวนะ <laughs> ลากขา ลากขา มาพร้อมสู้กันเนเมซิส ใจเลย แล้วไก่ที่กระเป๋าพุ่น ปืน แล้วก็ปืนสั้น โอเค ใส่ลูกเป็นสแต็กเลยเฮียแม่งเอ้ย ใส่เตเดียวเต็ม เดี๋ยวนี้เรื่องมันก็จะสั้นลงแล้วแหละ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงวิ่งหาของเฉยๆ พอเข้าสู่ อ่า ไอ้อย่างเหรอ ไอ้คอกทาวเวอร์ ไอ้หอนาฬิกาก็น่าจะสบายละ เสียดายหลายๆฉากมาก อู้ตามตรง ไกลเหมือนกันนะเนาะ เธอตาย ยู บี ซี เอส ยูเวนตุสนี่ช่วยยังไม่ได้เลย เอาแค่ล้ม แน่ มันจะได้อย่างก็ กระสุนปืนมั้ง กระสุนปืนแกเน็ตนะถ้าจำไม่ผิดนะ อีนกเป็ด โดนจิก โดนหยุ่มหัว สาดทุกตัวที่ผมสาดได้ครับ ไปยาวๆแล้วก็มี ปลาเขาคนวนเวียนเวียนวนมาไก่เกินไปละ ครบแต่เดียวผมมีปัญหา น่าจะเก็บยาครบหมดทุกตีละ ทีนี้ไปลุย ผมไม่ผมโดนบวกเวลาแน่นอนใจสเปซ ถ้าอยากหันเดฟกิ๊กเดฟกิ๊กก๊อก แต่เราจะไม่ขึ้นไปแล้วนะ เราจะกระโดดข้ามเอา เออ ดูท่ายืนซะก่อน อย่ามาเต้าแอวอยู่เจ้ โอ้ยล่วงรน ล่วงรน ผมเคย ผมเคยปล่อยให้มันจนเลือดลดไปกึ่ง กึ่งหลอด กระโดดขึ้นสิ ไปต่อ ถ้าลงไปเขาจะหันคราบของไอ้เกฟดิกเกอร์มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิด No not need day ปลูกซะเป็นสะระแหน่เลยซะพวกแกเนี่ย ผมต้องปลอดภัยไว้ก่อน ยิงเล่น อยากโชว์ ลืมไปว่าเขาต้องเอาของไปด้วยให้ตายสิแม่ เงียบกริบ เคลียร์ทุกอย่าง ถนนโล่ง <laughs> เกานี่ก็อยู่ที่มึงละ <laughs> จะชนะไม่จะพาเนาะ เดี๋ยวเก็บลูกซองไว้ แล้วก็เอาไปเตาเอะ แล้วก็ของเก็บไว้ ลูกซองมีสองลูก มีสองนัด เอาไปทำเพื่อ ผมขออนุญาตเปลี่ยนกระสุนของอันนี้นะ เราต้องใช้ให้หมดก่อนเหรอ ใจให้หมดกะ เดี๋ยวก็ว่ากัน เอาละ เตรียมของ เอ๊ะ เดี๋ยวผมเงียบๆไปเจอนะเดี๋ยวผมก็เป็นกำกึดอย่างหูสักอย่างนะ ยามีอยู่สี่กระป๋อง บ่ตาย บ่เฮาตายว่ามันตาย ไม่นางไหลเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อีนกเหวว มา พร้อม เก็บสเปรย์ไว้ให้แกโดยเฉพาะ มา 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 โอ้ยังเฮงอ่ะ โคตรเฮง โอ้โห ยังแฮงอะ โอ้โห ยังดุ ของแท้ ของแท้ เยี่ยม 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 นี่ได้ของดีด้วย แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่า ต้องเข้าใจไปแล้วล่ะ เดี๋ยวผมจะได้ตัด ตัดคลิปแบบไม่ไหวแล้ว เออ รู้สึกว่าไฟลักมันสุมตูด มึงก็จะอิ่มอร่อยอย่างเดียวเลยนะ โอเค ใส่กระสุน Enhance เรียบร้อย ล่วงหล่น เสียงเซ็กซี่เหลือเกิน โอ้โห เกลียดเสียงเหลือเกิน อะไรเจ๊ โอ้ พระเจ้าช่วยคุยหัวโอ้ เดี๋ยว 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 ใจเย็น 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 แหม อือฮึ อืม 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 โอ้ย ไอ้ ไอ้หอยหลอก มาซะเป็นสวานเลย แนะนำให้เอามาเนี่ยแถวรถไฟใต้ดินบ้านเฮาอะนะ เติมน้ำมันก่อน โอเค เสร็จปุ๊บ ใส่สายไฟ แล้วก็ใส่ฟิวส์ ครบ
It looks like we're ready to go.
โอ้ เยี่ยมไปเลย
Here, take this.
เอ้า รับไว้ เฮีย เทคดิส กระสุนไฟ โอเค
Okay.
นิโคไล
Uh, Nikolai won't be joining us.
เขาคงมาร่วมกันแล้วไม่ได้ฉันเข้าใจแล้ว
I understand. I'll operate the cable car. Let's go.
เราต้องรีบไป มิคาเอลคุง
No, don't come any closer. Stay away.
เข้ามาใกล้แล้ว เออ เราอยู่ที่นี่ไม่ได้ เออ กูรู้แล้ว ถ้าเป็นอันนี้ก็จะเกาะรถไฟใจเบรกฉุกเฉิน แต่ผมจะกระโดด
It's looking good.
นี่แหละ เยี่ยม เอื้อ อะไรอ่ะ
Mikhail!
มิคาเอล ผมต้องกินยาก่อนไหม ผมกินยาก่อนนะ ผมเซฟชีวิตตัวเองดีที่สุด มิคาเอล
Mikhail!
Jill!
จิว
Get out of the cable car now!
ถอยไป มิคาเอล
Mikhail, wait, don't!
แต่ว่า
Get out of here!
ฉันจะจัดการเองเข้ามาสิ
Hurry!
โอ้โอ้โห กระสุนหมด เอือ หัวแตก ทรงผมไม่เคยหลุด ทรงผมแม่งเดียวกับลีออนเลย ในภาคสี่
Little closer.
เอานี่ไปแดกซะ ระเบิดไฟ อือหือ เจ็บ
Mikhail.
มิคาเอล ให้ตายสิแม่งเอ้ย
No, the brakes are out!
ชิบหายกูละ อ่า จิวผู้รัก ไปละ ถ้าความเป็นจริงเขาจะได้กระสุนน้ำแข็งของคาร์ลอตถ้าเขา
It's useless.
นี่ แต่ไม่ต้องเอาก็ได้ ไม่เป็นไร เขากระโดดไปเลย เพื่อที่ชาเขาจะได้ดูเท่ๆ ปุ่ม อร่อย ถ้าเขาไปตะปูนเขาจะได้กระสุนน้ำแข็ง อ่า แต่ถ้าเขามาตะนี่เขาจะ อื้อ เซ็กซี่ เหม็นกะวะ เฮ้ย ถ้าเบรก โอ้ย ผมลืมกดเบรก ถ้าเขาใจเบรก เขาจะไปเจอหน้าอันนั้นพอดีแล้วเป็นฉาก อ่า หันเข้าหอนาฬิกา แต่ถึงยังไงก็ถือว่าโชคดี ก็ดีเกิดไม่ได้ต้องมาห้องนี่แฮม ผมกดผิดตลอดตัวเลือกเนี่ย ไปละ เลือกผิดตลอด ชิบหาย โอเคนะ ผมขอตัดจบแต่เพียงเท่านี้ ตัดจบแล้ว ตัดจบก่อน ไม่ไหวปวดท้อง <laughs> ปวดท้องด้วย สำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ ผมยังมีชีวิตรอดอยู่นะ